คำถามที่หลายๆคนไม่เคยสงสัยแต่ผมก็จะตอบอยู่ดี ไฟล์หนึ่งไฟล์มันใหญ่ได้แค่ไหน มันมีลิมิตไหม หรือมันจำกัดแค่พื้นที่บนเครื่อง ถ้าผมจะรวมหนังทุกเรื่องตั้งแต่โลกถือกำเนิดมาไว้ในไฟล์เดียว มันจะเป็นไปได้ไหม จริงๆ แล้วมันมีลิมิตขนาดไฟล์อยู่ หลักๆ มันจะขึ้นอยู่กับ file system ของเครื่องเราเป็น สามสิบสอง บิต หรือ หกสิบสี่ บิต แบบ สามสิบสอง บิต ใช้หลักๆ ใน Windows รุ่นเก่าๆ และปัจจุบันก็ยังใช้อยู่บ้างสำหรับที่เก็บข้อมูลแบบพกพา เพราะมันใช้ข้ามระบบปฏิบัติการได้ดีที่สุด ซึ่งแบบ สามสิบสอง บิต มันมีลิมิตไฟล์อยู่ที่ สอง ยกกำลัง สามสิบสอง หรือประมาณ สี่พัน ล้านไบต์ หรือ สี่กิกะไบต์ ซึ่งในสมัยนี้ สี่กิกะไบต์มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น อัดวิดีโอ Full HD บนมือถือได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเอง แต่เดี๋ยวนี้ file system แบบ หกสิบสี่ บิต ใช้กันอย่างแพร่หลายแล้ว ซึ่งมีลิมิตขนาดไฟล์ตามทฤษฎีอยู่ที่ สอง ยกกำลัง หกสิบสี่ หรือประมาณ สิบแปด ล้านล้านล้านไบต์ หรือประมาณ หมื่นแปดพัน ล้านกิกะไบต์ อัดวิดีโอด้วยความละเอียดเดียวกันได้ประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบแปด ปี แบบต่อเนื่องลงไฟล์เดียว ถ้าหาไดรฟ์ที่ใหญ่ขนาดนั้นได้ แล้วโลกไม่แตกก่อนนะนะ แต่นั่นคือตามทฤษฎี ระบบปฏิบัติการส่วนใหญ่ไม่รองรับไฟล์ใหญ่ขนาดนั้น อย่าง Windows สิบเอ็ด มีลิมิตอยู่ประมาณ สองแสน กว่ากิกะไบต์ อัดวิดีโอได้ประมาณ สี่ ปี ถ้าแบตไม่หมดก่อนนะ และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมสรุปมาได้ ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ ผมไปละ